สวัสดีครับ วันนี้เรามาเดินหมากแปลกๆกันดูนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เขาจะมานี่ก็ไม่ได้ เราจะแย่สอง เข้ามานี่ แล้วก็เข้ากิน เดี๋ยวจะมาดูทีหลังนะครับว่าถ้าเขามานี่ แล้วเราจะทำไง ตอนนี้ เขามานี่ปุ๊บ เราก็ ไปปั๊บ แล้วอีกหมากหนึ่งถ้าเขามานี่ เราก็สามารถไปนี่ได้ครับ เขามานี่ หรือปิด เราก็ไปนี่ ในกรณีนี้นะครับ เขาก็เดินยากแล้ว เขาก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ถ้าเขามานี่ปุ๊บ เราก็เข้าปั๊บ เขาปิดปุ๊บ เราไปนี่ ขึ้นมานี่แล้วก็แหย่ มานี่เราก็แหย่นะครับ มาต่อกันเลยนะครับเพื่อนๆ รูปหมากที่เขา ถ้าเขาเดินมาหมากนี้นะครับ แล้วเข้ากิน เขาอุด เรา ก็น่าจะออกตัวนี้นะครับ เพราะเขามาตัวนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่ออกเราออกตัวนี้ เขาน่าจะ เข้ามา แลกนะครับ แล้วเราจะเสียเปรียบเพราะว่าตัวนี้จะมาต่อ ตัวนี้อยู่ ครับ ถ้าเขามาตัวนี้เราก็ต้องมาตัวนี้ ถ้าเขาไม่มา ถ้าเขามาตัวนี้ปุ๊บ เห็นเราไป เขาเข้ามาไม่ได้ครับ เพราะว่าจะติด3แหย่ตัวนี้ปุ๊บ ติด3นะครับ หมากที่เขาจะมาผมว่า หมากที่เขาจะมาน่าจะเป็นหมากนี้นะครับ เราเข้าไปหมากนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าจะไล่กิน จะออกแนวเสียเปรียบเขา หรือไม่ก็เสมอนะครับ ลองไปหมากนี้ เราก็จะมาอุด ขึ้นมาหมากนี้ไม่ได้ อุด เรากิน เราเดินไปเข้าฮอต เดินสายกลางครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ หมากทุกหมากมันมีข้อดีข้อเสียนะครับ เราต้องศึกษาให้ดี